พม่าพอพอที่แห่ตามมาหาผมหน่อย
นั่นแหละระหว่างที่
ตอนเขาถ่าย
ประมาณชั่วโมงเนี่ย ประมาณชั่วโมงกินไม่เหลือเลย
กินไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ตอนแรกเห็นเด็กมาถ่ายปุ๊บก็วิ่งขึ้นไปแล้วพอลงมาทีมาที่
ตัวเฮียคุณต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอคะ
เต็มยศเลยครับ มาแบบอีลุงตุงนางมาก เมื่อกี้จะเข้าไปคุยงานก็ทิ้งงานทิ้งกล้องไว้นู่นแล้ว
นี่คือการ
แค่มาให้ข้อมูลหน่อย
โทรหาไอ้ฟิล์มไอ้ตามไอ้ฟิล์มก็
แป๊บนึง
ออกเวร
เฮียใหญ่ไหมเฮียตัวใหญ่ไหม
ไอ้ตามไม่อยู่วัดศรีไม่อยากลงมา
ป่วยอีกเนี่ย
มามึงก็ดิ
มาไม่อยู่ไง
ก็ไม่อยู่โทรมาบอกให้ดูทีดูที
แล้วโทรมาบอกเขาแบบเร็วๆเลยนะรีบๆไปเดี๋ยวนี้นะ
โยนทิ้งนะครับ แล้วก็ พาเอ่อตัวเงินตัวทองเนี่ยคาบมานะครับเพราะว่าไม่แล้ว มันจะออกมากินอีกแล้ว มันจะออกมากินอีกแล้ว เจ้าที่ต้อง มาอ่ะ
พี่แปลให้หน่อยนะ
แจ้งจากสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าจังหวัดสมุทรปราการว่ามี
ชื่อ
ผู้พบนะครับผู้พบ
มึงยังมีนิสัยดูมันยังอยู่ดูตัวมันดิ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวเป็นร้อยโลเนี่ย
โอ้โหหางโคนหาง
มันดิ
โคนหาง
ตัวมันดิคลอดหรือเสียชีวิต หลังจากถูกเอามาโยนทิ้งก่อนหรือไม่ นะครับประเด็นคือ
ครับผม ครับผม
มันก็เฝ้าอยู่เจ้าที่เองก็ต้องเฝ้านะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอเผลอปุ๊บมันมันมันจะพวดมาแล้วมันก็จะคาบหนีไป
ผมเป็น
ประมาณนั้นเลยพี่ ดูดูดูนะ เด็กได้
เจ้าหน้าที่จะพยายามโกยเอาเอาไว้ เอาออกมากองรวมกัน
อ๋อ มันคาบมาหรือว่ามันอยู่กับที่ ตอนแรก
ตอนแรกอะมันอยู่กับที่ค่ะ แล้วก็พอเขาไปเรียกผู้ใหญ่นี่แหละ มันดึงวิ่งมาเลยอะ
อ๋อ
มันก็ชากวิ่งมาเลยนั่นแหละทางยังอยู่เลยที่มันวิ่งมา
ร่องนี้เหรอคะ ร่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนั่นแหละ
ไปไหนแล้ววะ
เขากำลังไปเรียกคนมันกระชากหนีเลยอ่ะใช่
แล้วแถวนี้มีเด็กทารกไหมคะ แถวห้องเช่าแถวนี้มีเด็กไหมคะ
อายุก็ประมาณขวบสองขวบสามขวบประมาณนี้ ประมาณสี่ห้าเดือนนี่ไม่มีเลยนะ
สองสามขวบเลยเหรอ
สองสามขวบ
อันนี้ลักษณะน่าจะไม่ถึงนะไม่ประมาณสองสามเดือนนะ
หนูว่าไม่ใช่ในซอยเราหรอกพี่ดูท่าทางอ่ะ
น่าจะมาจากที่อื่นเหรอ
น่าจะประมาณนั้น
แล้วใครเป็นคนเห็นตอนแรก
นี่น้องคนนี้ค่ะ
พูดไทยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะพี่
ไหนเขาเล่าให้ฟังเขาเล่าว่าอะไรบ้างไหน
เขาเล่าให้ฟังว่าเขานอนอยู่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงคิดว่าปลามันขึ้นเขาก็เลยมาดูเขาเห็นศพเด็กเขาก็เลยถ่ายแล้วก็วิ่งไปหาน้าเขาวิ่งไปหาแล้วก็วิ่งมาอีกทีนึงมันก็กระชากหนีมาฝั่งนี้เลย
ไหนนะมีรูปไหมถ่ายไหมขอโทษเลย
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมตัวตัวเงินทองตัวใหญ่ไหม
ตัวเงินตัวทองเหรอ
ตัวใหญ่ไหม
หนูไม่เห็นตัวมันอ่ะเขาเรียก
ไหนไหน
แล้วแล้วสภาพศพอ่ะ
อากางจี้ล่ะ
ที่ละ
ตัวอากางจี้ล่ะใหญ่ค่ะ
ไหน
แล้วแล้วแล้วศพเด็กเป็นยังไงสภาพศพเด็ก
เอ่อเมื่อกี้ที่น้องเขาเล่าอ่ะสภาพสภาพศพเด็กก็ไม่มีมือ
อ่า
อย่างอื่นมีแต่ว่าไม่มีมือ
มือหายไปแล้ว
ค่ะมือหายไปแล้วค่ะ
เน่าหรือยัง
เป้าบิล่ะไม่ไม่เน่าเขาบอกว่าเหมือนกับสดๆอ่ะ
อ๋อยังสดสดอยู่ยังไม่เน่าใช่ไหม
ค่ะมีรูปอยู่น้อง
ไหนรู้ไหนรู้รูปมาเปิดดู
ဘလို့လောက်တိမောဒုခလေးမြင်တဲ့အချိန်မှာမြင်ပြီးတော့အမကပြင်ရပြန်လာတဲ့အချိန်မှာ
โอ้
နာစနစ်ပဲ
ไม่เป็นทางการอย่างนี้เนี่ย
ဓာတ်ပုံပိုင်းရတဲ့အချိန်မှာနိုင်
ทาง
หัว
ศีรษะของน้องนะแล้วก็เนี่ยอวัยวะพวกเศษเนื้ออะไรที่ยังเหลืออยู่เนี่ยใส่
วันเดือนเสร็จ
แพทย์นิติเวช
ครับแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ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 เดี๋ยวเอาขึ้นเอาขึ้นไปข้างบนใช่ไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวติดตามต่อในสื่อหลักนะครับ ติดตามต่อในช่องต้นปราการนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับตอนนี้เจ้าที่เอาร่างเอาศีรษะของน้องขึ้นขึ้นจากฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชันสูตรด้านบน
ปูเนี่ยเป็นแผ่นนั่นแหละ
เขามาติดคน
เออเหมือนกันเลย
เดี๋ยวผมเก็บ
อืมแล้วผมเห็นอยู่ก็ต้องมี
แล้ว
ได้ครับ
สิบโมงก็ได้ครับ สิบโมงใช่
พบศพนะครับผม
เจอตอนนี้มันเหลืออะไรบ้างยังไง
ก็เหลือเป็นกะโหลกอะครับ แล้วก็กระดูกสันหลังแล้วก็กระดูกซี่โครง
ครับ อวัยวะ
อ่าแล้วก็ส่วนแขนขาเนี่ยเราไม่พบอะครับ น่าจะถูกสัตว์กัดแทะไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็มีพบไส้แล้วก็ปอด
จากการดูเนี่ยเป็นเด็กแรกเกิดหรือว่าเด็ก
ครบกำหนดคลอดครับ
ครับ
สมบูรณ์ครับ เพราะว่าศีรษะใหญ่กว่ากำปั้นผม
แต่
สมบูรณ์ครับ
ระบุได้ไหมว่าเป็น
ผมมีอะไรหมดทุกอย่าง
เป็นเพศชายหรือเพศ
ยังระบุเพศไม่ได้ครับ เดี๋ยวทางนิติเวชรามาจะเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ครับสามารถยืนยันระบุเพศได้ครับ